สวัสดีครับพี่น้องครับ ช่อง เดช JO1 Official นะครับผมสวัสดี เอฟ ซี พลังเงียบนะครับ แล้วก็ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง แฟนคลับ แฟนหมอลำศิลปิน ทุกทุกท่านนะครับ ในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับผม มื้อนี้มีข่าวครับ มีข่าวมาเล่าสู่พี่น้องฟังครับพี่น้องครับ มื้อนี้มีหยังครับ ให้พี่น้อง มาพูดคุยกับพี่น้องครับมื้อนี้ นะครับกะ วันนี้นะครับ มีไลฟ์สดกลุ่มปิดนะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับผม สาวน้อยเพชรบ้านแพง สาวน้อยลำเพลินโชว์ครับ พี่น้อง ผู้ใดยังบ่ทันได้เข้ากลุ่มนะครับ ใครที่ยังไม่เข้ากลุ่มนะครับ ทักไปที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจนะครับผมทักไปเลยครับ พิมพ์ไปครับส่งข้อความไปครับแล้วเพิ่นสิมีข้อความเด้งกลับมาครับผม เด้งกลับมาแล้วก็ให้เรา อ่าโอนเงินเข้าไปครับ แล้วก็จะมีการยืนยันการชำระเงินนะครับผม ยืนยันการชำระเงินครับ ครับผมทุกคนกะ ถ้ามื้อนี้ครับฟ้าวเข้าครับพี่น้องครับ รีบนะครับรีบเข้าตอนนี้เลยนะครับ เพราะว่าถ้าพี่น้องไปใกล้ๆช่วงเย็นนะครับ รับรองแหย่กันแน่นอิงติงครับ นะครับผม รับรองคนแน่นครับช่วงเย็นๆครับ คนเลิกงานจั่งซี้ครับ ช่วงเลิกงาน คนเยอะนะครับผมคนเยอะคนจะเบียดกันเข้าครับ ตอนนี้ในกลุ่มก็เยอะแล้วนะครับฝ่าวครับฝ่าวเข้าไปปูสาดนะครับฝ่าวเข้าไปนั่งรอได้เลยครับพี่น้องครับ รับรอง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนครับกับโชว์ต่างๆนะครับบ่ว่าจะเป็นโชว์อีหล่านะครับพี่น้องครับ โชว์อีหล่าอุ๋งอิ๋งเฮานี่โอ้ บอกได้เลยว่าเซอร์ไพรส์พิเศษ โชว์พิเศษแน่นอนครับ มื้อนี้ครับเข้าไป เบิ่งในกลุ่มปิดครับ นะครับผมพี่น้องสนับสนุนองค์กรครับ สนับสนุนองค์กรนะครับ องค์กรอยู่ได้ ศิลปินอยู่ได้นะครับ พี่น้องครับ พี่น้องทุกคน เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ผู้ใดอยากเบิ่งโชว์ใหม่ๆนะครับ โชว์ อีหล่าอุ๋งอิ๋ง รับรองพี่น้อง เอฟ ซี บ่ผิดหวังแท้ๆครับพี่น้องครับ ให้พี่น้อง เอฟ ซี นะครับ ไปรอในกลุ่มเลยครับ ผู้ใดเข้าไปรอในกลุ่มแล้วเพิ่นก็โอ้ยิ้มแล้วครับบ่ต้องไปเบียดเบียดเสียดกันเข้าช่วงแลงครับพี่น้องครับ ไม่ต้องไปเบียดเสียดกันเข้าช่วงเย็นนะครับ อ่าฝ่าวเข้าเลยครับตอนนี้ครับ ตอนนี้คนกำลังว่างครับแอดมินนะครับแอดมินก็กำลัง รอนะครับกำลังรออยู่เพียบเลยนะครับแอดมินนะครับให้พี่น้องไปครับไม่ว่าจะเป็นเขาไปวงโชว์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโชว์ อีหลาอุ๋งอิ๋งนะครับโชว์ใหม่โชว์พิเศษนะครับบ่ว่าจะเป็นโชว์พี่ๆศิลปินในวงนะครับ อ่าแล้วก็มีโชว์ของทีม New Gen อ่าทีมน้องใหม่นะครับบ่ว่าจะเป็น หลายๆคนนะครับไปเบิ่งว่าเพิ่นสิโชว์เพลงอิหยัง นะครับเพิ่นจะร้องเพลงหยังเพิ่นจะ ทำอะไรนะครับพี่น้อง เข้าไปเบิ่งครับ รับรองพี่น้อง บ่ผิดหวังแท้ๆครับ นะครับในไลฟ์นี้ครับ นี่แหละครับ เอฟ ซี บ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ นะครับนี่แหละครับพี่น้องครับให้พี่น้องไปฝากขอบกลุ่มเด้อครับพี่น้องเด้อให้สนับสนุนองค์กรนะครับศิลปินอ่าองค์กรอยู่ใดกะศิลปินกะอยู่ใดครับมาแกงข้าวพีข้าวน้อยอีกข้าวหนึ่งครับพี่น้อง บอสโจโพสต์นะครับ บอสโจโพสต์ครับ โพสต์หยังครับพี่น้องครับ เสาร์สามสิบสิงหานะครับ เสาร์สามสิบสิงหาข้าวดีพี่น้องครับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ พี่น้อง เอฟ ซี ศิลปิน ทุกๆท่านนะครับพอหักแม่หักพอยกนะครับจะได้ใกล้ชิดกับ ลูกเต้านะครับได้กิดได้ใกล้ชิดกับศิลปินของท่านนะครับเป็นพิเศษเลยครับไล่นี้ บอสโจจัดให้ครับ เสาร์ที่สามสิบนะครับเสาร์ที่สามสิบนะครับ meeting นะครับ meeting กินข้าวฟังลำนะครับสัมผัสศิลปินสาวน้อยนะครับ จองมาสองโต๊ะละครับนี่ โต๊ะแรกเลยนะครับนี่บอสโจเพิ่นโพสต์ครับมีคนจองไปแล้วครับ สองโต๊ะเลยครับพี่น้องครับ นะครับนี่ครับบอสโจเพิ่นโพสต์ครับ อ่าเสาร์ที่สามสิบสิงหานะครับนี้แฟนๆสาวน้อยแฟนๆศิลปินนะครับแฟนๆศิลปินสาวน้อยนะครับมารวมกันครับ meeting นะครับนี่ meeting กินข้าวฟังลำนะครับสัมผัสศิลปินใกล้ชิดนะครับโต๊ะจีนมีโต๊ะจีน and อาหารอีสานนะครับ แฟนมาไม่ได้เข้าไลฟ์ชมกลุ่มปิดแฟนๆมาหน้างานได้เลยนะครับนี่ครับ ผู้ใด บอสโจเพิ่นบอกเราผู้ใดไปกะไปหน้างานได้เลยครับ นะครับ ไปกินข้าวฟังลำสัมผัสใกล้ชิดกับ เอฟ ซี นะครับ เอฟ ซี นะครับแล้วก็มีโต๊ะจีน เสาร์ที่สามสิบสิงหานะครับผมผู้ใดอยู่ไกลอยู่ไกลอยู่ อยากไปสัมผัสศิลปิน นะครับที่เจ้าของหักนะครับ สัมผัสศิลปินที่ตัวเองรักที่ชื่นชอบนะครับ ครับไปสัมผัสได้เลยครับวันเสาร์ที่ สามสิบ สิงหานี้ครับ สาวน้อยนะครับ แล้วก็สังสาวน้อยหนึ่งสาวน้อยสองนะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับศิลปินของท่าน ไปสัมผัสใกล้ชิดนั่งพูดคุยทานข้าวนะครับ ว่าจะเป็นอาหารอีสาน นะครับ อาหารโต๊ะจีนนะครับ พี่น้องไป ได้ครับ เปิดจองโต๊ะแล้วครับ ตอนนี้ก็มีบอสโจเพิ่นก็เปิดจองจองโต๊ะแล้วนะครับ นะครับ แล้วก็นี่ครับ ให้พี่น้อง เอฟ ซี ครับไปครับ แล้วก็กลุ่มปิดครับอย่าลืมครับมื้อนี้ครับ บัตรราคา หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาทนะครับ พี่น้อง หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาทนะครับ ทักไปที่ สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจนะครับ ทักไปเลยครับพี่น้องครับ พอทักไปเพิ่นก็สิมีส่งข้อความมาแล้วก็สิบอกเราเฮ็ดแบบใดนะครับโอนเงินแบบใดแบบใดครับพี่น้องครับ ก็ไปให้กำลังใจในกลุ่มปิด ให้กำลังใจศิลปิน ให้กำลังใจองค์กรเนาะพี่น้อง ไปเบิ่งโชว์อีหล่าอุ๋งอิ๋งเฮาโชว์ใหม่นะครับ โชว์อย่างอลังการแน่นอนครับ รับรอง ทุกท่าน รับรองทุกท่านไม่ผิดหวังแน่นอนครับ นะครับผมขอให้พี่น้อง เอฟ ซี นะครับ ทุกๆท่านนะครับ ร่ำรวยร่ำรวยปังๆครับ กะท้ายคลิปนี้ นะครับ พี่น้องครับกะฝากช่อง เดช JO1 Official ให้นำแน่เด้อครับพี่น้องช่องน้อยๆครับ ให้พี่น้องเข้าไปติดตาม นะครับ เป็นกำลังใจให้นำแน่ครับ ขอให้พี่น้องเฮงๆปังๆรวยๆ ปังๆทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับผมครับ